สวัสดีครับ วันนี้ได้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันอังคาร ซึ่งเป็นการเปิดเรียนวันแรก หรือการ วันทำงานวันแรกของสัปดาห์นี้ครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณว่าในเรื่องการบ่น คุณเคยบ่นไหม บ่นอะไรก็แล้วแต่บ่นเพื่อนบ่น ให้ลูกให้หลานให้ สามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่ คุณเคยบ่นไหม การบ่นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ยิ่งคุณต้องการอยากจะรวยนี่ คนที่ชอบบ่นนี้จะไม่มีทางรวยนะครับ คนที่จะทำงานอะไรก็จะไม่เจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นการคน ชอบขี้บ่นขี้ด่า เป็นคนอารมณ์เสีย อารมณ์หงุดหงิดนี่ไม่ดีนะ เพราะว่าคุณจะไปปรารถนาอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องการอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่ประสบความสำเร็จ เลย โดยเฉพาะ คนที่ต้องการทำงาน อยากจะให้เจริญก้าวหน้า อยากจะให้การงานของเราดีออกมาดี หรืออยากจะ มั่งคั่งร่ำรวยอะไรก็แล้วแต่ คนที่ชอบบ่นชอบด่า ชอบจู้จี้นี่ ไม่ค่อย เป็นผลดี เป็นผลลบแก่ตัวเองซะมากกว่า เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณอย่าไปบ่น นะถึงแม้คุณไม่ชอบใจอะไรก็แล้วแต่คนอะไรคนที่ทำให้คุณไม่ชอบใจ ก็อย่าไปบ่นไปด่า เป็นคนชอบบ่นชอบด่านี้ เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากเลย โดยเฉพาะ ไม่ว่ากับตัวเองนั่นแหละ มันจะมีผลไม่ดีต่อตัวเองนั่นแหละ โดยเฉพาะการทำงาน การทำงานกับเพื่อน การทำงานกับ ครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ จะบ่นให้ลูกให้หลานก็แล้วแต่นะ ไม่ควรบ่น นะ แนะนำเขาดีๆ ถ้าเขาทำไม่ถูกอะไรก็แนะนำเขาดีๆ คนที่ ชอบบ่นชอบด่านี้ เป็นผลเสียต่อตัวเองมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย อยากจะประสบความสำเร็จนั้น คุณเลิกบ่นให้ได้ เลิกบ่นเลิกด่าให้ได้ แล้วชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้า และก็มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมา อย่างทันตาเห็นนะครับ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็เลิกบ่นเลิกด่าได้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ